ครับ สวัสดีครับ ผู้ติดตาม YouTube และสมาชิกหุ้นส่วนทุกคนของผมนะครับ วันนี้ขอพูดไทยนะครับ สลับลาว สลับภาษาอีสานนะครับ วันนี้เราก็ได้เห็นการเก็บเกี่ยวนะครับ ผักหนอกหรือว่าใบบัวบกนะครับ ในรูปแบบของครอบครัวนะครับ มื้อนี้ผมจะมาดูอีกเจ้าหนึ่งนะครับ เพิ่นเก็บนะครับ เพิ่นมาผู้เดียวเลยครับ โอ้ เก่งแฮงนะครับ เก่งแฮงครับ โอ้ จนสิแล้วแล้วเนาะ
ถ่าย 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 ถ่ายบัตรสูบนี่แหละ
ขออนุญาตเด้อ งามเนาะผัก ฮากขาวดีบ่ครับ
ฮากขาวดีอยู่
ครับ
จะสิไปส่งใส่ จะสิถ่ายไปส่งใส่
ผมถ่ายทำวิดีโอนะครับ ถ่ายทำวิดีโอลงช่อง YouTube
ให้เขาเบิ่ง
แม่นครับ วิถีบ้านบ้านเฮา ตามสโลแกนผักหนอกเงินแสน ผักกะแยงเงินล้านนะครับ ผักหนอกหรือว่าใบบัวบกนะครับ นี่คือวิธีการเก็บเกี่ยวนะครับ การเก็บผลผลิต
วิธีการเก็บ
ครับ
เก็บออกไปขาย
ใส่เสียมนะครับ เสียมก็คือบ่แม่นเสียมหรอกครับ มันจะแบนๆนะครับ โศกเบิ่งติล่ะครับ เฮ็ดเก็บไวขนาดเด้ครับ แสดงว่าชำนาญการนะครับ ปลูกมาตั้งแต่โดนแล้วนะครับ ต้องเก่งนะครับ โศกเลยนะครับ โศกแล้วก็เอาไม้มาตีดินออกนะครับ ครับ นี่ก็คือวิธีการเก็บนะครับ
ขอให้เราเบิ่งนะ ขอให้เราเบิ่ง ขอให้เราลงวิดีโอนะว่า
ถ้าอยากเห็นรูปเจ้าของก็ไปกดติดตามช่องนักล่าเห็ดแชนแนลนะครับ รับรองได้เห็นแท้นะครับ อันนี้ก็คือแม่พรนะครับ เป็นเจ้าของอีกแปลงหนึ่ง ผู้ที่ยืนอยู่นั่นก็คือเกษตรกรอีกนะครับ เพิ่นก็ปลูกคือกันนะครับ แต่เพิ่นมาของเพิ่นบ่ทันพอเก็บนะครับ ก็คือแม่รจนาของเฮานะครับ เพิ่นมาเป็นกำลังใจให้แม่พรนะครับ มื้อนี้คิวของเพิ่นต่อไปก็
อยู่บ่อยู่ก็เอาซื้อเขาไปขาย
คิวของเพิ่นต่อไปก็เพิ่นจะได้เก็บไวๆ ผมก็จะมาถ่ายทำให้เบิ่งคือกันนะครับเนาะ นี่แหละครับ นี่เห็นบ่นี่ เพิ่นใส่ไม้ตีแบบมื้อวานเนี่ยครับ ตีดินออกนะครับ นั่นนะครับ การปลูกผักปลูกหญ้าของบ้านวังยางของเฮานะครับ ก็เลี้ยงชีวิตนะครับ
จักก็บอกเขาว่าเสร็จจากตรงนี้ก็เอาไปล้างก็เอาไป
ครับ แม่น
เก็บ
อันนี้เก็บตัวนี้แล้วก็ต้องไปล้างน้ำอีกนะครับ
ล้างน้ำเก็บใบเหลืองออก
ล้างน้ำแล้วก็เก็บใบที่เหลืองนะครับ ใบที่ถ้าเฮาบ่เก็บเนี่ยมันก็อาจจะไปเฮ็ดให้
ผักเน่า
แม่น ผักเน่าเลยนะครับ เราต้องเก็บใบเหลืองออกนะครับ นี่ใบเหลืองครับ นี่ใบเหลืองนะครับ นี่ ใบเหลืองจังซี่เราต้องเก็บออกนะครับ นี่ ต้องดึงออก แล้วก็บรรจุถุง ถุงละ 5 กิโลแม่นบ่
แม่น
ถุงละ 5 กิโล ถุงหนึ่งก็ประมาณจักบาทครับ
เดี๋ยวนี้ก็ 60
โอ้ 60 เนาะ
ถุงหนึ่งหั้นราคาส่ง 60 70 ราคาส่งเฮา แต่ว่าราคาขายของเขามันก็แพง
ครับ ครับ
และอันนี้ละเฮาขายในราคาส่งเฮา ส่งมันพ่อค้ากลับบ้าน
จะมีพ่อค้ามารับไปนะครับ มีพ่อค้ามารับไป
70
ช่วงเช้าช่วงแลงนะครับ นะครับ ก็บ่ต้องดิ้นรนกันหยังมากมายนะครับ เฮ็ดปลูกผักปลูกหญ้าตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
แม่น
เลี้ยงครอบครัวได้ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานได้ ส่งลูกเรียนก็ได้นะครับ จบมหาลัยก็หลายคนแล้วนะครับ จบปริญญาก็ย้อนปลูกผักปลูกหญ้า ส่งลูกเรียนได้ดิบได้ดีมาหลายแล้วนะครับ นี่แหละครับ
ไปว่าแล้วค่อยก็สิไปหดสวนก่อน
ไปครับ ไปหด รดน้ำ ไปครับ ผมก็สิพาเบิ่งนะครับ ย่างเดินชมนะครับ ผักหนอกนะครับ หรือว่าใบบัวบกนะครับเนาะ เพิ่นปลูก โอ้ย ชุมชนบ้านวังยางนะครับ เพิ่นก็ปลูกกะหล่ำบ่นี่ แม่นบ่ อันนี้ก็แปลงกะหล่ำนะครับ อันนี้ก็กวางตุ้งนะครับ หรือว่าผักกระจ่อนนะครับ กวางตุ้งนะครับ ครับ ตัวนี้ผักคะน้า กวางตุ้ง โอ้ย มีหลายนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเด้อ บัดตอนของแม่รจนาเก็บ ผมจะมาถ่ายเด้อครับเด้อ
ได้ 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 ได้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งผักขะแยงนะครับ ผักขะแยงนะครับ ผักขะแยงนี่ก็ส่งขายได้นะครับ ผักขะแยงนี่เฮาบ่ได้เก็บจั่งซี้นะครับ เพิ่นจะมีวิธีเก็บของเพิ่นนะครับ ผักดอกเงินแสน ผักขะแยงเงินล้าน คือว่าผักขะแยงเงินล้าน เพราะว่าผักขะแยงเฮาเก็บอยู่เลยนะครับ เอาเหง้าไว้มันก็สิป่งแตกยอดออกมาตลอดนะครับ นี่นะครับ แปลงผักงามเลยนะครับ บรรยากาศรอบๆ ข้าง โอ้ย นี่ครับ วิถีคนชนบท คนบ้านๆ นะครับ ถ้าหากว่าท่านชอบนะครับ คลิปนี้เข้ามาชมมาดูแล้ว ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องนักล่าเห็ดแชนแนลด้วยนะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ คุณพี่โหระพานะครับ เพิ่นเป็นพี่สาวที่แสนน่ารักมากๆ นะครับ แนะนำช่องนักล่าเห็ดด้วยดีมาตลอดนะครับ สอนนะครับ เพิ่นเป็นพี่สาวที่แสนดีมากนะครับ ผมก็ขอขอบคุณพี่สาวนะครับ ช่องพี่โหระพานะครับ ให้ความเมตตาสงสารช่องนักล่าเห็ดด้วยดีมาตลอดนะครับ แนะนำน้องนุ่งนะครับ ด้วยดีตลอดมานะครับ ก็ขอขอบคุณพี่โห ขอขอบคุณสมาชิกผู้ติดตามยูทูบของผมนะครับ ที่เข้ามาชมแล้วนะครับ ถ้าหากว่าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อจะได้เห็นคลิปใหม่ๆ ของช่องนักล่าเห็ดแชนแนลต่อไปนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ เห็ดมันยังบ่ทันออกนะครับ ผมก็เลยบ่ได้ไปล่าเห็ดนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับเนาะ ที่ให้กำลังใจนะครับ กับทีมงานช่องนักล่าเห็ดแชนแนลนะครับเนาะ ผมก็ขอขอบคุณมาที่นี่ด้วยทุกคนนะครับ ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามากดติดตามดูวิถีนะครับ แบบบ้านๆ นะครับ แบบบ้านๆ ของเฮา ในการดำรงชีวิตเฮ็ดจั่งใดนะครับ ปลูกผักนี่ก็บ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้อง ส่งลูกเรียนจบมหาลัยได้ดิบได้ดีมาแล้วก็หลายคนนะครับ ตั้งแต่ก่อนนี่ไผก็บ่อยากมาเป็นเขยเป็นไพร่นะครับ บ้านวังยางนะครับ เพราะว่าเขาดูถูกว่าบ้านวังยางนี่จนนะครับ แต่ก่อนเรื่องจริงนะครับ ซุมื้อนี้ถ้าว่าไปเป็นไพร่มาเป็นเขยบ้านวังยางนี่มีแต่คนแล่นใส่นะครับ อยากได้นะครับ เพราะว่ามาทางบกก็ปลูกผักปลูกหญ้า ลงทางน้ำก็หาปูหาปลา โอ้ย บ่อึดอยู่อึดกินนะครับ สะดวกสบายแฮงนะครับ สำหรับบ้านวังยางของเฮานะครับ ผมก็ขอจบคลิปนะครับ ลงเพียงแต่เท่านี้นะครับเนาะ พ้อกันคลิปหน้า แล้วก็ขอบคุณผู้ที่ติดตามยูทูบของผมนะครับ แต่เข้ามาชมก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องนักล่าเห็ดซาแนลด้วยเด้อครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ทุกคนนะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนักล่าเห็ดซาแนล ก็อย่าลืมกดติดตามคลิปต่อไปนะครับ ผมก็ขอยุติคลิปนี้นะครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ